ดังๆให้กับคุณเต๋อนวพลค่ะ อันนี้ไม่ใช่เต๋อนะคะ เต๋อทางนี้นะคะ เชิญค่ะ เชิญเต๋อค่ะ ผู้กำกับของเรานะคะ คนต่อไปนะคะ นักแสดงนำทั้ง 4 ท่านเริ่มที่คนแรกนะคะ น้องเอิงเอยประภามณฑลเอี่ยมจันทร์ค่ะ อันนี้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงจากสิงคโปร์มาแล้วนะคะ การันตีความสามารถเลยนะคะ ท่านต่อไปค่ะปิงปองกรี๊ดดัง ๆ นะคะ คุณเพชรเผ่าเพชรเจริญสุขค่ะ <laughs> เราคนกันเองช่วยเหลือกันเองเนาะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอะตอมชนะกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ และท่านสุดท้ายนี้ FC น่าจะเยอะมากๆเลยนะคะ เรียนเชิญน้องพิมมาค่ะ พิมมาดาใจศักดิ์เสริญนะคะ เรียนเชิญค่ะ พนักงานใหม่ของเราเชิญนั่งตรงกลางเลยนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้การพูดคุยของเรานะคะ ถ้าใช่ดิฉันซึ่ง Energy ก็คือเป็นแบบนักข่าวสายบันเทิงมาก Energy จะเฮฮามาก มันดูจะหลุดมูดจากหนังของเต๋อเนาะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้เหรอเต๋อ <laughs> อย่าเลยเดี๋ยวพี่พาออกทะเล วันนี้เราเลยจะพานะคะ เรียกว่าเป็น HR กิตติมศักดิ์ อันนี้เขาจะมาคุยแบบเจาะลึกระดับจุลภาคเลยที่เต๋อบอกหนังเรื่องนี้มันต้องเป็นแบบระดับลึกใช่ไหมเขาจะแบบเจาะลึกมากๆเลยนะคะ บริษัทของเขาเนี่ยมาตรฐานมากนะคะ The Standard สุดๆ ในการเขาจะถามคำถามแบบเจาะลึกกับนักแสดงทุกคนนะคะ เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะคะ เพิ่งกลับมาเลยนะคะจากงาน World Economic Forum นะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณเคนนครินทร์นะคะ เรียนเชิญค่ะ สวัสดีคุณเคนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดโต๊ะกันเลยนะคะ สัมภาษณ์งานกันตรงนี้เลย แต่พี่จะบอกกติกาอย่างหนึ่งอันนี้พี่เดียวเป็นคนคิดนะคะ ยังไงก็ตามไปด่าพี่เดียวเอานะคะ คุณเคนเนี่ยจะถามคำถามทุกคนคนละหนึ่งคำถาม เมื่อทุกคนตอบเสร็จแล้วเนี่ยพี่เนี่ยจะเป็นคนประเมินว่าคำตอบที่นักแสดงแต่ละคนรวมถึงเต๋อให้เนี่ยผ่านการพิจารณาจากพี่หรือไม่นะคะ ซึ่งพี่ก็งงมากว่าพี่เดียวเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะคะ ให้พี่เป็นคนตัดสินคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะมีป้ายชูนะคะนี่ว่าไม่ผ่านพิจารณาก็คืออันนี้อย่างนี้นะ หรือว่าติ้งนองผ่านการพิจารณานะคะ
อันนี้เหมือนเห็นชอบกับไม่เห็นชอบเลยเนาะ
ใกล้เคียง เอาล่ะคุณเคนพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะยกหน้าที่นี้ไม่ใช่ดีเบตเนาะ
ครับไม่ใช่ครับวันนี้ไม่คุยเรื่องการเมือง
เป็นการสัมภาษณ์นะคะพนักงานใหม่
ครับ
ว่าคุณเคนมีคำถามอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งเป็น HR
ค่ะ
ของหนังเรื่องนี้นะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าคำถามที่เตรียมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากผมคนเดียวนะฮะ
ค่ะ
มีตัวแทนมาด้วย
โอเค
แล้วก็ไม่ได้เตรียมกับทีมมาก่อนเลยทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดง
ใช่ทุกคนยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองจะต้องเจอคำถามอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เติ้ลเขาจะเป็นคนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอีกทีหนึ่งผมไม่เกี่ยวแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถามพี่เต๋อก่อน
ได้ครับ
คือผมคิดว่าได้ยินว่าหนังเรื่องนี้ได้รับคอนเซ็ปต์ว่าเป็นเหมือนกับภาพยนตร์ชวนคิดชีวิตคนเมือง
ครับ
เลยอยากถามพี่เต๋อว่าชีวิตคนเมืองเนี่ยมันมีแง่มุมอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ผมว่าถ้าเกิดตั้งจากชีวิตคนเมืองอ่ะจริงๆมันเป็นเมืองอ่ะเนอะมันเลยมีทุกอย่างที่มารวมกันทั้งหมดอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพอเราจะเล่าเรื่องของสังคมต่างๆหรือเศรษฐกิจการเมืองสังคมอะไรพวกเนี้ยพอเราเล่าผ่านเมืองอ่ะเราว่ามันมีทุกอย่าง อย่างหนังเรื่องนี้สมมุติว่าที่ผมบอกเสมอๆว่าหนังเป็นเรื่องของคำถามที่ว่าด้วยเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งสังคมหรือชีวิตอย่างเงี้ยเราสามารถเล่าผ่าน บริษัทหนึ่ง ได้เราเกือบครบทุกอย่างหรือว่าเล่าผ่าน คอนโด ท้องถนนต่างๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันสามารถมัน reflect สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราได้อย่างดีครับ
ก็เลยชอบที่ชีวิตคนเมือง
ใช่
reflect อะไรหลายๆมุม
ใช่ครับ
ผ่านไหมครับ
แม้ว่าพี่จะมาจากบางละมุงนะคะ แต่คำตอบของเต๋อทำให้พี่อยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มาสำรวจชีวิตคนเมืองกัน
ได้
ผ่านค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเนื่องจากเป็นผู้กำกับขออีกคำถามหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
คำถามถัดมาครับเขาบอกว่าทั้งโทนแล้วก็วิธีการเล่าจากตัวอย่างหนังเนี่ยผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเทศกาลและยิ่งถ้าเห็นโปสเตอร์เนี่ยจะมีเขาเรียกใบมะกอกใช่ไหม
อืม
ไปมากอกค่ะ
ใบมะกอกอยู่เต็มไปหมดเลยวิมันต้องดูยากแน่นอนต้องปีนบันไดดูหรือเปล่าในฐานะที่พี่เต๋อเป็นผู้กำกับเองจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้ดูยากไหมครับสำหรับคนดู
คือผมคิดว่า มันจริงจังดีกว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้จริงจังกับเรื่องบางเรื่องอ่ะมันทำให้เราแบบ เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกันนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีรอบวงสนทนาของพี่เอ็นยกลงที่เมื่อจัดไปแล้วเนอะ
ค่ะ
สำหรับผม มันเป็นรอบที่ดีมากๆเลยหมายถึงว่า เวลาคนดูหนังเรื่องนี้เขาดูแล้วเขามันเหมือนกระจกสะท้อนตัวเขาเองด้วยว่าเวลาเขาเห็นสิ่งที่อยู่ขึ้นที่อยู่ในจอหนังอ่ะ เขาคิดยังไงกับมันคำถามที่ตัวละครมีอ่ะ มันเป็นคำถามที่เขาเคยมีหรือเปล่าแล้วเขาเคยตอบว่ายังไงแล้วตัวละครตอบว่ายังไง แล้วหลังจากนั้นนะมันคือการออกมาแล้วสนทนากันเพื่อแลกเปลี่ยนเพราะว่าผมรู้สึกว่าคำถามที่มันอยู่ในหนังอะมันไม่ได้ตอบได้ง่ายๆครับแล้วผมรู้สึกว่ามันคงดีนะถ้าเกิดเราออกมาแล้วแลกเปลี่ยนกันในสิ่งที่ตัวเองคิด ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะดูยากหรือดูง่ายแต่ผมคิดว่ามันเป็นหนังที่จริงจังและ ควรจะดูในยุคนี้มากกว่าเพราะผมคิดว่ามันเป็นคำถามของยุคสมัยนี้มากๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับครับ
ถ้าไม่ใช่คนจริงจังดูได้ไหมครับ
โอ้ยถ้าไม่จริงจังแล้วเวลาดูจะจริงจังเลยเพราะจะรู้ว่าปัญหามันอยู่ใกล้ตัวที่คุณคิดอะไรแบบนี้ครับ
ฉะนั้นไม่ได้ดูยากแต่ว่ามีความจริงจังและเหมือนกับชีวิตเรา
ใช่ใช่ เหมือนกับชีวิตเรา
จริงๆด้วย
หรือว่าถ้าเกิดคุณเคยมีคำถามที่คุณแบบตอบไม่ได้ในชีวิตจริงการมาดูหนังเรื่องนี้บางทีอาจจะให้คำตอบบางอย่างกับคุณก็ได้ครับ
เห็นชอบไหมครับ
ต้องการคำตอบบางอย่างในชีวิตตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นชอบค่ะ
เอ๊ะจะมีคำตอบเนี่ยมันไม่เห็นชอบได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เป็นกิมมิคที่น่าสนใจมาก
เอาล่ะคำถามของผู้กำกับหมดไปแล้ว2ข้อ
ครับผม
ทีนี้เหลือเหล่านักแสดงบ้างเมื่อกี้นั่งกันเกรงเลยคุณเคนทำยังไงดี
คำถามจะไม่จริงจังแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าคำถามยากๆให้พี่เต๋อหมด
จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปที่สุภาพสตรีก่อน
ค่ะ
ท่านที่ผมจะถามต่อคือคุณเอิงเอยนะครับ ถามว่าผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ให้คำตอบ แต่ว่าตั้งใจจะโยนคำถามใส่ผู้ชม สำหรับนักแสดงนำอย่างคุณเอิงเอยหลังจากที่ได้ดูจบเพราะได้ดูแล้วใช่ไหมครับหนัง คำถามแรกที่เด้งเข้ามาในหัวของคุณคือคำถามอะไรครับ
เสียงในหัว
เสียงในหัวคืออะไรและจนถึงตอนนี้ได้ค้นพบคำตอบของคำถามนั้นหรือยังโอ้โหคำถามยากมาก
2ข้อนะคะน้องเอิงเอยต้องการทวนคำถามไหมคะแบบประกวดมิสยู
ถ้าแบบว่าคำถามแรกที่ขึ้นมาหลังจากดูเสร็จก็คือ ทำอะไรไปวะ
ถามตัวเองเหรอคะ
ถามตัวเอง
อันนี้คือ
ทำอะไรไป
เราหรือเพื่อน
เรา
เอาเราคนเดียวเพราะอะไรครับ
ไม่ก็ในฐานะนักแสดงเนาะหมายถึงว่าเราดูเวลาเราดูงานตัวเองเราก็จะ เราต้องเห็นตัวเองก่อนอยู่แล้วแหละแล้วจริงๆเราเรื่องพวกคำถามอะไรอย่างเงี้ยเรามีตั้งแต่ตอนที่เราทำแล้วหมายถึงว่าในกระบวนการทำมันมีคำถาม แล้วก็มีทั้งคำตอบแล้วก็ไม่มีคำตอบในแก่การทำ เพราะฉะนั้นมันก็คือตั้งแต่ ทำตั้งแต่เริ่มทำจนถึงดูเสร็จมันก็จะมีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยก็เป็น question mark
แต่ว่าถามอันแรกถามก่อนว่ากูทำอะไรไปวะนี่คือดูถามตัวเอง
ถามตัวเอง
แล้วตอนแรกๆที่อ่านบทมีถามว่าพี่เต๋อทำหนังอะไรวะมีไหมฮะ
ก็มี
แล้วถ้าเต๋อตอบน้องได้ไหมคะ
นั่นคือก่อนเวิร์กช็อปไง
โอเค
หลังเวิร์กช็อปก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างงี้เออ
โอเค โอเคโอเค
แล้วมีคำตอบบ้างไหมมีคำตอบกับตัวเองไหมสักข้อหนึ่งที่มีบอกว่ามีคำถามมากมาย
ก็มีค่ะมี เอาอยากรู้ด้วย
ตอบค่ะต้องอ่ะ อันนี้น้องเมื่อกี้เป็นคำอะไรคะเอาอยากรู้ด้วย
คือเหมือนโยนบอลมาให้ผมแล้วผมต้องตีกลับใช่ไหม
ไม่พี่ถามกลับหรือด่าคะ
มีคำตอบอะไรที่ได้กลับไปเกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับจากหนังเรื่องนี้
เออเอิงได้คำตอบว่าหลายๆครั้ง อะไรที่เรารู้สึกมันก็ถูกต้องแล้วหมายถึงว่าในบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันจริงพอที่เราจะ action อะไรสักอย่างกับมัน แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันได้รับการคลี่คลาย ในภายหลังด้วย
ขอเสียงปรบมือได้ไหมครับโอ้โห ลึกซึ้งมาก
ค่ะ
แปลว่าอะไรขออีกทีได้ไหมครับ พูดเล่นพูดเล่นชอบไหมครับ
ทวนคำตอบใช่ไหมคะ
แต่ชอบชอบชอบ
เป็นคำตอบที่ฟังแล้วอะอยากเข้าไปหาคำตอบในหนังอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเอยคะผ่านค่ะลูก
ย่อขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ท่านถัดไปคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมเอง ตอนแรกผมเจอเขาครั้งแรกผมถามว่าอันนี้ทรงผมจริงใช่ไหม
นึกว่าเขาใส่วิกเหรอคะ
ผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราจำภาพเขาจากซีรีส์หรือว่าเรื่องก่อนๆ
ค่ะ
แต่รู้ว่าทรงผมที่โกนนะไม่ใช่ทรงจริงหรอกเรารู้แหละจากซีรีส์เรื่องก่อนก็เลยถามอันนี้ก่อนแต่ผมจะไม่ได้ถามคุณเรื่องนี้
ครับ
คำถามจะยากกว่านั้นครับ มีใครได้เดินนิทรรศการ HUMAN RESOURCE Center หรือยังครับ
ไหนมีใครได้เดินบ้างนะคะชั้น8เมื่อสักครู่ที่ถามไป
ถ้ายังไม่ได้เดินเดี๋ยวแนะนำให้ไปเดินนะครับเพราะว่าคุณจะเจอใบสมัครงานและใบลาออกของใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือของเพชร
ครับ
คุณเพชรเนี่ยได้กรอกใบสมัครงานและใบลาออกซึ่งในใบสมัครงานเขากรอกมาแบบนี้ครับเขาบอกว่า ข้าพเจ้าขอสมัครเป็นผู้อาศัยในชนบทแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ แถมเหตุผลที่ควรจะรับคุณเข้าทำงานนี้ก็คือ รักความสงบ
ครับ
อันนี้คือยังไงฮะต้องอธิบายนิดนึงฮะ
อ๋อ
เพชรข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังที่เขียนไว้นะ
โหหลักฐาน
อ๋อ
คะเพชร
คาตาเลยครับลายเซ็นคาตาเลยครับ
อันนี้เขียนด้วยตัวเองจริงๆใช่ไหมฮะตอบจริงโอเคครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่ ตอบจริงครับก็ ผมแค่รู้สึกว่า ผมเป็นคนที่ชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบอะไรเงี้ยครับโอเคในตัวเมืองมันก็คงมีความวุ่นวายเป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็ที่ผมก็คงจะนึกไปถึงแบบหมายถึงสภาพอากาศด้วยแล้วแบบประเทศไทยของเรากรุงเทพของเรามันก็มีแบบภาวะมลพิษเยอะ PM อะไรต่างๆก็เลยแค่นึกถึงสถานที่ที่ผมน่ะอยากจะไปอยู่ ที่อยู่แล้วรู้สึก สงบเป็นตัวเองสบายใจมีความสุขผมก็เลยคงนึกถึงแบบว่าชนบท เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือปกติชอบชีวิตสงบสงบแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ประมาณนั้นครับอยากมีชีวิตประมาณนั้นครับ
อันนี้คิดก่อนดูหนังทำหนังเรื่องนี้หรือว่าหลัง
ที่ก่อนเล่นหรือว่าพอได้เล่นแล้วก็ไปอยู่ที่
ตอนแรกคิดแต่ยังไม่จริงจังแต่พอเล่นเรื่องเนี้ยเริ่มคิดจริงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ครับ
ได้ถามคนข้างๆแล้วใช่ไหมคะว่าจะไปด้วยไหม
อยู่คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
แล้ว
ไปด้วย
แต่ว่าชอบอย่างนั้นจริงๆคือ
ครับ
ปกติก็เดินทางชอบไป
ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะแบบชอบไปอยู่ในที่ที่สงบอยู่กับธรรมชาติผมเป็นคนชอบอยู่กับธรรมชาติแล้วกันผมรู้สึกผมอยู่กับธรรมชาติแล้วผมผ่อนคลายรู้สึกได้เติมพลังชีวิตให้ตัวเองอะไรเงี้ย
ครับครับขอบคุณ
อาจจะเป็นแบบสไตล์ส่วนตัว
รักความสงบผ่านไหมครับ
ครับ
ผ่านสิคะเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของเขานะคะจะไปใส่คะแนนอะไรเขาไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับเติ้ล
เข้าข้างกันหรือเปล่าเนี่ย
ให้ถ้าจริงๆควรจะไม่ให้ด้วยนะ
ลูกศิษย์เก่าเนี่ย เก่าอ๋อเหรอ
อุ้ย
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ทำได้ไง <laughs> ผ่านค่ะพิจารณาค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเป็นคุณเพชรนะครับ
ค่ะ
ถัดมาครับน้องพิมมาครับ
ค่ะ
คำถามบอกว่าในฐานะตัวแทนของเด็ก Gen Z เพิ่งจบใหม่ และกำลังจะเข้าสู่วัยทำงานครับ ทำไมเด็ก Gen Z ถึงต้องมาดูหนังเรื่องนี้ครับ
โอ้ยไหนบอกว่าง่ายไงคะ <laughs> ค่ะก็จริงๆพิมาเป็นตัวแทนเด็ก Gen Z หรือว่า First Jobber ในเรื่องนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เรื่องนี้มันน่าจะ relate กับคนที่กำลังเป็น First Jobber หรือว่าเป็นเด็กจบใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยทำงาน หรือก้าวเข้าสู่โลกแห่งการทำงานในชีวิตจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันจะเห็นการเดินทางของตัวละครว่าแบบ การที่เขาเป็นเด็กจบใหม่เนี่ย ภาพฝันที่เขาเคยฝันไว้ว่าแบบการทำงานของเขาจะเป็นหนึ่งสองสามสี่สุดท้าย มันจะเป็นยังไงเขาจะต้องผ่านแล้วก็พบเจอกับอะไรบ้างที่ทำให้เขาได้เข้าใจจริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้ว โลกแห่งความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้ first jobber หรือว่า เด็ก Gen Z ที่กำลังจะเริ่มทำงานหรือว่าเริ่มเข้าสู่วัยทำงานจริง ๆ ในปัจจุบันเนี่ย น่าจะ ดูแล้วน่าจะได้แบบข้อคิดแล้วก็ได้ตั้งคำถามไปพร้อม ๆ กับตัวละครจีดาเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วชีวิตจีดาหรือว่าชีวิตของคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยมันต้องพบเจอกับโลกแบบไหนกันแน่และเราจะดีลกับสิ่งนี้ยังไงบ้าง
คือได้เตรียมตัว
ใช่
ใช่ไหมฮะก่อนที่จะเข้าไปสู่โลกการทำงานจริงๆ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครที่ทำงานมาสักพักก็ดูได้
ใช่
ถูกไหมจะได้ตรวจสอบการทำงานของตัวเองจริงๆกับหนังเรื่องนี้ด้วย
ใช่
ผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านค่ะ เห็นหนูแล้วทำให้พี่รู้สึกแก่แล้วก็รู้สึกไม่สวยเลยนะคะพิมมา
หรือพี่เติ้ลมีคำแนะนำถึงเด็ก Gen X บ้างไหมครับ
เบบี้บูมได้เลยนะคะดิฉันพูดถึงนะผ่านค่ะ โอเค
สุดท้ายครับของคุณอะตอมนะครับ
ครับผม
อันนี้ต้องยากสุดๆไปเลยครับ
เออทำไมผมมาอยู่ท้ายได้ล่ะผมกดดันมากเลยครับพี่
คำถามยากจริงฮะเขาบอกว่า
เออ
คือหนังเรื่องนี้ inspire ผู้ชมหลายๆคนให้ลุกไปทำอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
เช่นเมื่อกี้เนาะที่พี่เติ้ลพูดอย่างพี่เอนิ้วกลมเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาจัดกิจกรรม
ค่ะ
ราวแชร์หรือว่าคุณปืนเอกพจน์เนี่ยก็ดูจบก็มาทำนิทรรศการ
ค่ะ HumanResource Center นะคะ
นะครับ ใช่แล้วก็ถ้าเป็นคุณอะตอมนะครับในฐานะศิลปินเนี่ย
ครับ
inspire อะไรจากหนังเรื่องนี้ไปทำอะไรบ้างครับ
โอ้โห มากเลยนะ
นี่มันผูกมัดหน่อยๆ
inspire หลังในฐานะผู้ชมแล้วกันที่ได้ชมไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นผมก็ คงจะไปทำทางที่ถนัดละครับ คงอาจจะ inspire ออกมาได้เป็นเพลงแหละแต่ก็เป็นเพลงที่ชวนตั้งคำถามแล้วก็กึ่งกึ่งนำไปสู่การปลดแอกบางอย่างฮะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตัวหนังเองเนี่ยมันก็ ชวนพวกเรากลับมาทบทวนความจำเจในชีวิตเรา ซึ่งเป็นความจำเจที่มันไม่ควรถูกปล่อยไว้แล้วกัน มันเป็นปัญหา มันเป็นคำถามที่ ถูกมองผ่านแล้วก็ไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมา มองมันด้วยกันอย่างจริงจัง แล้วก็ครั้งนี้มันได้ถูกทำแล้วผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็คงเป็นอะไรที่เราอยากจะชวนทุกคนมาได้ชมกันพร้อมๆกันครับผม
โอ้โหมีชื่อเพลงยังครับ
โอ้โห เอาชื่อเพลงด้วย
ถามเจาะอ่ะถามเจาะ
เค้นเข้าไปอีกค่ะเค้นเข้าไปอีกค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ต้องเป็นอย่างอื่นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆเอาเฮ้ยก็ดูเหมาะกับเรื่องนี้นะ
อ่า
เหมือนแบบตอนสัมภาษณ์พูดอีกอย่างหนึ่งแล้วพอมาทำจริงแล้วได้อีกอย่าง
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คุณตอนก็คิดอยู่นะบอกมึงดาว
คิดอยู่พี่เคนเอาจริงใช่ไหมฮะครับครับ
เขาไม่ตอบครับไม่เป็นไร
อาจจะเป็นประมาณว่าแอบฝันไว้ว่าได้ลาออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
เออ
ชื่อมันดูแบบอินดี้อินดี้นิดๆนะ
เออเออเอออินดี้อินดี้อินดี้คือไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงว่ายังไงดีเออ
แอบฝันไว้ว่าได้ลาออก
เออ
จะได้ฟังเมื่อไหร่ครับ
โอ้โหพี่ อ่ะเดี๋ยว
เจาะสามเจาะสาม
อาจจะเลยอ่ะอัลบั้มนี้ไปก่อนนะฮะเอามาเขียนไม่ทันแล้วครับพี่เออครับ
รอหนังให้หนังออกก่อนเนาะ
ไม่ได้
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
แน่นอนค่ะอยากฟังเพลงของเขานะผ่านค่
โอ้ขอบคุณนะครับพี่แกโอ้โห
เดี๋ยวประเมินให้คุณอะตอมด้วยนะครับ
ะ
ผมหมดหน้าที่แล้ว สบายใจแล้ว
โอเคแต่ว่าพอน้องอะตอมพูดถึงเรื่อง inspire เรื่องของบทเพลงนะคะแน่นอนว่าเพลงของน้องอะตอมเรายังต้องรอนะคะว่าจะเป็นเพลงอะไร
ครับผม
แต่ว่ามีเพลงหนึ่งซึ่งกำเนิดแล้วบนโลกใบนี้นะคะนั่นก็คือเพลงพนักงานใหม่บนโลกใบนี้ซึ่ง
อ่า
produce โดยพี่กบ Big Ass นะคะแล้วก็เขียนเนื้อด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ร้องโดยคุณป๊าโปเตโต้วันนี้ทั้งสองท่านมาร่วมงานไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะบนเวทีแห่งนี้เรามีนักร้องนะคะ อยู่แล้วนะคะหลายเวทีมากมายนะคะหลายวงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีบทเพลงนะคะพิเศษนะคะจากเหล่านักแสดงนะคะสำหรับพนักงานใหม่บนโลกใบนี้เดี๋ยวให้ทั้ง5ท่านปะ
<laughs> มาแล้วต้องแวะมาเล่นทางนี้
เดี๋ยวนะ เคนจะร้องด้วยเหรอ
ผมเต้นอย่างเดียวผมเต้นอย่างเดียว
ห้าท่านเนี่ย
เออ
ให้นักแสดงทั้งสี่ท่านลงไปเตรียมตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเชิญน้องเคนกับเต๋อยืนขึ้นก่อนเดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวคุยกับเต๋อกับน้องเคนต่อนะ